มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งภายามยากสภากาชาดไทย ได้จัดงานเพื่อนพึ่งภาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้แนวคิด สิบ ทศมราชา สายธารพระเมตตาสู่แผ่นดิน เพื่อนพึ่งภา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศาสตราจารย์พิเศษ ดอกเตอร์สุรเกียรติ์ เสถียรไทย นายกสภาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในฐานะรองประธานกรรมการที่ปรึกษา มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งภายามยาก และประธานกรรมการจัดงาน พร้อมด้วยนายวีรศักดิ์ คัวสุรัตน์ ประธานกรรมการดำเนินการจัดงาน และนายฐิติวัฒน์ ว่องวรรณกุล กรรมการและผู้ช่วยเลขานุการมูลนิธิ ได้แถลงข่าวการจัดงานเพื่อนพึ่งภา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่โรงแรมดิแอทธินี พร้อมชมนิทรรศการพันธกิจของมูลนิธิ โดยจัดแสดงถุงยังชีพพระราชทานของมูลนิธิ พร้อมสิ่งของที่บรรจุในถุง และชมร้านค้าต่างๆที่มาร่วมในงาน ทั้งโครงการส่วนพระองค์ และร้านพระบรมวงศานุวงศ์ ร้านกิตติมศักดิ์ และร้านค้ารับเชิญ โอกาสนี้ ศาสตราจารย์พิเศษ ดอกเตอร์สุรเกียรติ ได้กล่าวถึงความร่วมมือ ระหว่างมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งภายามยาก สภากาชาดไทย กับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในการช่วยเหลือประชาชนเมื่อมีภัยพิบัติ
อันหนึ่งที่เพิ่นมีโอกาสขึ้นมาก็คือว่ามีอุทกภัยทางภาคเหนือ คณาจารย์จากจุฬาและนิสิตจุฬาร่วมกับเจ้าหน้าที่ จิตอาสาของมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งภาไปช่วยฟื้นฟูโรงเรียนในจังหวัดน่านด้วยกัน ก็ทำให้นิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยได้มีประสบการณ์ของการที่ไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ต่อไปก็อยากจะให้จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้ร่วมกับมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งภายามยากและมูลนิธิอื่นๆในการช่วยเหลือประชาชน และที่สำคัญคืออยากให้นิสิตมีส่วนร่วมได้มากขึ้นนะครับว่าเราจะช่วยเหลือประชาชนได้อย่างไร ล่าสุดเลยจุฬาได้ทำแอปขึ้นมาสำหรับเตือนภัยน้ำท่วม ผมก็เลยเชื่อมให้ทีมจากจุฬาเนี่ยคุยกับคุณทิติวัฒน์ที่มูลนิธิเพื่อนพึ่งภาว่าแอปของจุฬากับโทรมาศที่มูลนิธิตั้งเนี่ย วัตถุประสงค์เดียวกันคือเตือนภัยเรื่องอุทกภัยน้ำท่วม เราจะเชื่อมกันยังไง เพราะว่าตอนนี้เป็นที่ยอมรับกันหมดแล้วว่าถ้าเราเตือนภัยได้ดีขึ้น การบรรเทาทุกข์มันจะได้ลดลง โทรมาตรนี่มูลนิธิร่วมมือกับ สิบ หน่วยงานนะครับ ไปติดโทรมาตรในที่สูง โทรมาตรมันทำอะไร สถานีวัดมันก็วัดปริมาณน้ำฝน เสร็จแล้วก็ส่งข้อมูลมาที่เซิร์ฟเวอร์ของสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำ เขาก็จะวิเคราะห์ว่าปริมาณน้ำขนาดนี้เนี่ยจะมีน้ำท่วมไหลหลากไหม จะมีดินถล่มไหม ถ้าเผื่อมีเราก็จะแจ้งไปที่ชุมชนเตือนภัยเพื่อนพึ่งภาทั้ง สิบเก้า ชุมชนทั่วประเทศนะครับ เพื่อจะบอกว่าให้อพยพนะหลังจากที่ผมเรียนแล้วว่าเราเตือนได้เฉพาะชุมชนของเรา เราเตือนทั้งจังหวัดไม่ได้ เพราะฉะนั้นงานต่อไปคือเราจะต้องเชื่อมกับหน่วยงานทางราชการ เชื่อมกับมหาวิทยาลัย ว่าจะเตือนภัยให้กว้างไปกว่านี้ได้ไหม จะได้ลดความสูญเสียลงนะครับ
งานเพื่อนพึ่งภาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ห้า ถึง สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา สิบ นาฬิกาถึง ยี่สิบ นาฬิกา ณ ศูนย์การค้า เอ็มสเฟียร์ กรุงเทพมหานคร และในปีนี้จะมีการจัดเสวนา ฟอบทอล์ก โดยองค์กรที่เกี่ยวข้อง เครือข่ายผู้ทรงคุณวุฒิ และศิลปินดาราจิตอาสา เพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์การช่วยเหลือผู้ประสบภัยในรูปแบบเข้าก่อนออกทีหลัง และหาแนวทางในการป้องกันวิกฤตในอนาคตให้บรรเทาเบาบางลงจนถึงไม่มีวิกฤตอีกต่อไป ธีรพลวัดเวียงคำถ่ายภาพ ธนกรวัสยานนท์ รายงาน